คนเวียดนามออกมาดีใจกระโดดโลดเต้นกันทั้งประเทศเลยก็ว่าได้นะคะ เมื่อได้ทราบข่าวว่าสุดท้ายแล้วคลองฟูนันเตโชมันเป็นหมันจริงๆด้วย ขนาดฮุนเซนเดินทางไปขอเงินจากสีเจิ้นผิงด้วยตัวเอง ทางจีนก็ยังไม่ให้เงินทุนในการขุดคลองนี้ต่อเลย ก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหงอกชวนรู้ เหมือนเดิมค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้กัน ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงแอดแบบนี้ ก็ยกนิ้วกันขึ้นมาคนละหนึ่งนิ้ว และก็จิ้มไปที่ปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยนะคะ ใครที่กดแล้วแอดก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากค่ะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้แอดก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังเซ็งแซ่กันไปตามๆกันเลยนะคะ เพียงแต่ความเซ็งของคนเขมรเนี่ย คนเวียดนามเขาค่อนข้างจะสะใจมากๆกับข่าวนี้นะ คือต้องขอเท้าความเอาไว้ก่อนนะคะว่ามันมีการเปิดเผยมาแล้วครั้งหนึ่งจากสื่อของประเทศอังกฤษที่ชื่อว่ารอยเตอร์ ได้ออกมาเปิดเผยว่าคลองฟูนันเตโชเนี่ยในตอนนี้ต้องยุติการขุดเอาไว้ก่อน เนื่องจากทางประเทศจีนนั้นไม่ให้ทุนในการขุดอีกต่อไปแล้ว ซึ่งเรื่องนี้มันก็เลยทำให้คนเขมรค่อนข้างจะเซ็งแซ่กันไปตามๆกัน เพราะเขาค่อนข้างจะฝากความหวังเอาไว้กับคลองแห่งนี้มากๆ ว่าจะกลายเป็นคลองที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขา และสร้างให้กัมพูชานั้นกลายเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจที่เจริญรุ่งเรือง จากการขนส่งสินค้าออกจากคลองนี้นะคะ แต่ประเด็นคืออย่างที่บอกไป หลังจากที่มีการเปิดเผยว่าในช่วงนี้คลองฟูนันเตโชถูกยุติไปก่อน คนเขมรก็แห่ออกมาแสดงความสงสัยกันทั้งนั้นเลยนะคะ ว่าอ้าวสรุปแล้วคลองนี้เราใช้ทุนจากประเทศจีนหรอกเหรอ เพราะก่อนหน้านี้นายฮุนเซนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีก็เคยออกมาประกาศเองไม่ใช่เหรอว่าใช้ทุนภายในประเทศ แล้วอยู่ดีๆสื่อต่างประเทศมาบอกว่าคลองนี้ต้องหยุดขุดเพราะไม่มีทุนจากจีน มันจะเป็นไปได้ยังไง ซึ่งสุดท้ายนะคะก็ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากรองนายกรัฐมนตรีของเขมรว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะที่คลองนี้ต้องชะลอการขุดเอาไว้ก่อน แต่สาเหตุมันไม่ใช่เรื่องเงิน มันเป็นเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงน้ำขึ้น รวมถึงมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการเวนคืนที่ดินนะคะ ในตอนนี้ก็เลยต้องหยุดขุดเอาไว้ก่อน เพียงแต่คนเขมรบางส่วนเขาก็ไม่เชื่อเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะ ว่าน้ำขึ้นแล้วต้องมายุติการขุดเนี่ยนะฮัลโหล น่าจะเป็นเพราะทุนจากประเทศจีนนั่นแหละ จนสุดท้ายนะคะ ทางนายฮุนเซนก็อยู่นิ่งเฉยกับเรื่องนี้ไม่ได้แล้ว รีบแจ้นเดินทางไปหาประธานาธิบดีสีเจิ้นผิงกันเลยทีเดียว ซึ่งตอนแรกที่ไปเนี่ยอ้างว่าไปเรื่องการทูตนะคะ ไปกระชับความสัมพันธ์เฉยๆ แต่สักพักตอนที่เดินทางกลับมาที่กัมพูชาเนี่ย ดันโพสต์ข้อความไว้ใน Facebook ส่วนตัวว่าให้คนเขมรดีใจได้เลย เพราะในตอนนี้ได้ไปขอกู้เงินจีนมาเพิ่มแล้ว และคลองฟูนันเตโชก็จะได้ขุดต่อ เพียงแต่ทว่าหลังจากนั้นไม่นานนะคะ ทางสื่อจีนก็ได้มีการตีข่าวใหญ่เอาไว้นะคะ เล่นเอาซะทางนายฮุนเซนเนี่ยหน้าหงายกันไปตามๆกันเลยทีเดียว เพราะทางสื่อจีนเนี่ยได้บอกว่าสิ่งที่นายฮุนเซนโพสต์ใน Facebook เนี่ยเป็นไปไม่ได้โดยเด็ดขาด เพราะในตอนนี้ประธานาธิบดีสีเจิ้นผิงยังไม่อนุมัติเงินกู้ให้กับกัมพูชาเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียว แล้วยังไม่มีแผนที่จะสนับสนุนในการขุดคลองฟูนันเตโชนี้ต่อ สำหรับสาเหตุก็คือคลองนี้เนี่ยมันขุดไม่ได้ สเปคมันตื้นเกินไป แล้วมันก็กว้างน้อยกว่าที่คุยกันไว้มากๆ ที่คุยกันไว้เนี่ยคลองมันจะต้องสามารถเอาเรือใหญ่สองลำสามารถสัญจรสวนกันได้เลยนะ แต่พอขุดกันแล้วเนี่ยเรือใหญ่ลำเดียวนี่ยังเข้าไม่ได้เลยนะคะ เข้าได้แค่เรือหาปลากับเรือตกหมึกเท่านั้น ซึ่งสิ่งที่นายฮุนเซนพูดว่าได้กู้เงินจีนมาได้แล้ว อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ทางสื่อจีนเขาก็ได้มีการออกมาแชร์ไว้แบบนี้นะคะ แล้วแน่นอนค่ะเรื่องนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เป็นข่าวดังขึ้นมาในทั้งกัมพูชาแล้วก็ทั้งเวียดนามด้วย ในกัมพูชาเนี่ยเราจะหาเงินทุนที่ไหนมาขุดคลองกันต่อล่ะ ซึ่งเรื่องนี้นายฮุนเซนก็ไม่นิ่งดูดายแต่อย่างใด ในตอนนี้ได้มีการเดินทางไปที่ซาอุดิอาระเบีย ซึ่งก็น่าจะไปขอกู้เงินจากทางซาอุนะคะ แต่อยู่ระหว่างการพูดคุยกันอยู่ ส่วนทางสื่อของทางเวียดนามเนี่ยในตอนนี้ก็กำลังคึกคักกันเลยนะคะ ทางสื่อเนี่ยลงข่าวว่าคลองฟูนันเตโชน่าจะเป็นหมัน เพราะทุนจีนไม่ให้ทุนเพิ่มเติมในการขุดอีกต่อไปแล้ว พวกเขาก็ออกมาสมน้ำหน้าแล้วก็หัวเราะกันก๊ากกันทั้งประเทศเลยนะคะทุกคน คือหลักๆเนี่ยเรื่องคลองฟูนันเตโช คนเวียดนามเขาคัดค้านตั้งแต่เริ่มมีโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วนะ เพราะณปัจจุบันนี้กัมพูชาจำเป็นต้องใช้ท่าเรือของทางเวียดนามในการขนถ่ายสินค้า ไม่ว่าจะเป็นการรับเข้าหรือว่าส่งออกนะ ทำให้ปีปีนึงเนี่ยต้องเสียค่าส่งให้กับทางเวียดนามเยอะแยะมากมายมหาศาลกันเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจหลักของเศรษฐกิจเวียดนามเลยก็ว่าได้ เพราะกัมพูชาทั้งประเทศต้องยืมท่าเรือของเวียดนาม แต่ถ้ามีคลองฟูนันเตโช พวกเขาก็จะสามารถเอาเรือขนส่งสินค้าผ่านเข้ามาในเส้นทางนี้ได้ ถึงอาจจะเป็นเรือเล็ก แต่มันก็ยังดีกว่าเข้ามาไม่ได้เลย แล้วพอพวกเขาได้ทราบว่าสุดท้ายแล้วคลองฟูนันเตโชคงจะไม่ได้ไปต่อ พวกเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์ของคนเวียดนามกันหน่อยดีกว่านะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาพิมพ์อะไรกันไว้บ้าง ไป let's go มากันที่คอมเมนต์แรกนะคะ ก็บอกว่าไม่ต้องเสียใจไปคนเขมรอย่างน้อยพวกคุณก็มีคลองที่จะเอาไว้เลี้ยงปลาเพื่อที่จะหารายได้เข้าประเทศ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคลองนี้ในช่วงนี้มันก็คงจะต้องยุติการขุดไปก่อน แต่เชื่อเถอะว่ามันเป็นแค่การเล่นตลกของกลุ่มทุนจีนเท่านั้น ถ้าหากทางกัมพูชายินดีที่จะสูญเสียบางสิ่งบางอย่างให้กับจีนเพิ่มเติม แน่นอนว่าเดี๋ยวจีนก็จะให้เงินทุนในการขุดต่อไปนั่นแหละ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่า ตอนที่จะมีโปรเจกต์ขุดคลองฟูนันเตโช คนเขมรก็คุยโตนักหนาว่าจะปลดแอกตัวเองจากการเป็นลูกหนี้ได้ จะมีเศรษฐกิจที่รุ่งเรือง แต่สุดท้ายก็เหมือนเดิม คือเป็นแค่ไอ้พวกขี้โม้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าสุดท้ายก็สร้างได้แค่คลองเลี้ยงเป็ดเท่านั้นสินะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าก็สมแล้วที่จีนจะไม่ให้งบประมาณในการขุดต่อ ตอนออกแบบโครงการออกข่าวซะใหญ่โตว่าคลองจะกว้าง 100 เมตร และมีความลึกมากกว่า 5 เมตร แต่ดูที่ขุดสิ 50 เมตรยังไม่ถึงเลยด้วยมั้ง คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่ากัมพูชาก็โง่เกินไปที่ไปเชื่อสัญญาจากทางรัฐบาลจีน รัฐบาลจีนพวกเขาแค่หวังผลประโยชน์ในระยะยาวกับคนเขมรเท่านั้นแหละ แต่ประเด็นคือการก่อสร้างมันดันห่วยมากกว่าที่รัฐบาลจีนนั้นคาดเอาไว้ แล้วทำไมรัฐบาลจีนต้องให้เงินทุนในการขุดต่อไปล่ะ ในเมื่อขุดแล้วมันได้แค่นี้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าก็ไม่เห็นเป็นไร ไหนๆก็มีคลองแล้ว ก็เพาะพันธุ์ปลาหมึก แล้วก็ขายปลาหมึกส่งออกนอกประเทศสิ แค่นี้มันก็เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าการทำเมกะโปรเจกต์แบบนี้มันไม่เหมาะกับกัมพูชาเลย ถ้าคิดจะทำจริงๆก็ควรจะเป็นบริษัทจากต่างประเทศเข้ามาดำเนินการ นี่ดันเอาบริษัทภายในประเทศกัมพูชามาเป็นผู้ก่อสร้าง และผู้ที่สนับสนุนเงินทุนดันเป็นประเทศจีน สุดท้ายมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ คนจีนอาจจะไม่รู้ว่าคนเขมรเวลาทำอะไร มักจะทำได้ไม่ตามที่พูดอยู่ทุกครั้ง พวกเขามักจะชอบโอ้อวดอยู่ตลอดเวลาว่ากัมพูชาจะเจริญ กัมพูชาจะยิ่งใหญ่ ซึ่งพวกเขาก็พูดแบบนี้มาไม่รู้กี่สิบปีแล้ว คอมเมนต์ต่อมาค่ะก็บอกว่าก่อนหน้านี้ฮุนเซนเพิ่งขอบคุณประธานาธิบดีสีเจิ้นผิงสำหรับการให้ยืมเงินก้อนใหม่ แต่สุดท้ายทางสื่อจากประเทศจีนก็บอกว่าเป็นการสื่อสารที่เข้าใจผิด แบบนี้ฮุนเซนเขาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าก็ทำเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาสิ ไม่เห็นยาก ไหนๆก็มีคลองกันอยู่แล้วนี่ ก็ไม่เห็นจะยากเลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะเขาบอกว่าการก่อสร้างคลองฟูนันเตโชนี้เป็นตัวอย่างชั้นดีเลย ว่าเราควรไม่ร่วมมือกับสองประเทศนี้ ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาและประเทศจีน ประเทศจีนนั้นพร้อมที่จะยกเลิกเงื่อนไขได้ตลอดเวลา รวมถึงกัมพูชาก็ไม่เคยที่จะทำอะไรได้ตรงตามสเปคที่ตกลงเอาไว้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะก็บอกว่านี่แหละความผิดพลาดที่กัมพูชานั้นไว้ใจประเทศจีนมากจนเกินไป ไม่คิดที่จะหาทุนสำรองจากประเทศอื่นๆ เพื่อเป็นตัวเลือกอื่น ขนาดยุโรปมีการออกมาเตือนหลายต่อหลายครั้งแล้ว แต่กัมพูชาก็ไม่ฟัง ยังคงมั่นใจในเงินทุนจากประเทศจีน ว่ายังไงพวกเขาก็จะต้องจ่าย สุดท้ายเป็นยังไงล่ะ ขนาดฮุนเซนเดินทางไปขอด้วยตัวเอง เขายังไม่ให้เงินกลับมาเลย คงจะไม่ต้องหวังแล้วมั้ง ว่าคลองฟูนันเตโชนี้จะสำเร็จ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าขุดคลองเล็กแค่นี้ก็ไม่แปลกที่จีนจะไม่พอใจและไม่ให้เงินสนับสนุนต่อ ถ้าให้มาขุดต่อสิถือว่าเป็นเรื่องแปลก คอมเมนต์ต่อมาค่ะก็บอกว่าความฝันที่จะปลดแอกของกัมพูชาคงจะต้องจบลงไปพร้อมกับการยุติโปรเจกต์ของคลองฟูนันเตโชนี้แล้วสินะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าผมไม่อยากจะทำลายความฝันของคนเขมรนะแต่คงต้องบอกพวกคุณตามตรงว่าพวกคุณควรที่จะตื่นจากฝันได้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าพอกันทั้งกัมพูชาทั้งจีน กัมพูชาตอนแรกอยากได้เงินเขาก็บอกว่าจะทำคลองที่ใหญ่เท่าที่จีนนั้นต้องการ ซึ่งจีนก็ต้องการที่จะมีคลองเอาไว้ขนถ่ายเรือขนาดใหญ่ของพวกเขาอยู่แล้ว ก็เลยมีการดีลกัน แต่ประเด็นคือหลังจากที่กัมพูชาได้เงินมากับขุดคลองได้ไม่ตรงสเปค ซึ่งทางจีนพอเห็นงานแล้วก็รู้ได้ในทันทีเลยว่าโดนหลอกเอาเงินจากกัมพูชาชัวร์ๆ ก็เลยยุติการให้ทุนอีกต่อไป ก็เอาคอมเมนต์ของคนเวียดนามไปฟังกันประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคน คอมเมนต์แทบจะ 100% เลยนะ ก็คือคนเวียดนามก็ค่อนข้างที่จะสมน้ำหน้ากับการเป็นหมันของคลองฟูนันเตโชในครั้งนี้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ อย่างที่บอกว่าคลองฟูนันเตโชเนี่ยในช่วงนี้ถูกชะลอการขุดเอาไว้ก่อน แต่เงินทุนจากประเทศจีนเนี่ยไม่ได้ชัวร์ๆนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าแล้วกัมพูชาเนี่ยจะนิ่งนอนใจในเรื่องนี้หรือเปล่า ต้องบอกว่าคงจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะล่าสุดอย่างที่บอกค่ะ ฮุนเซนเนี่ยได้เดินทางไปที่ซาอุดิอาระเบียเป็นการด่วน แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยนะว่าไปทำไม แต่สื่อต่างประเทศเนี่ยเขาก็ฟันธงเอาไว้ในทันทีนะคะ ว่าไปเนี่ยก็คือไปขอเงินกู้จากประเทศซาอุดิอาระเบียนั่นแหละ โอ้โห ฮุนเซนนี่เอาตรงๆนะ เวลาอยากจะขอกู้เงินใครนี่รวดเร็วทันใจกันเลยทีเดียว อยากจะได้เงินจากยุโรปก็ออกไปโผล่ที่ยุโรป อยากจะได้เงินจากจีนก็ไม่พออีก อยากจะได้จากซาอุดิอาระเบียก็ไปโผล่ซาอุดิอาระเบียนู่น ยังไงก็หวังว่าประเทศซาอุดิอาระเบียจะคิดไตร่ตรองให้ดีก็แล้วกันนะคะ ว่าจะให้เงินทุนในการขุดคลองฟูนันเตโชกับกัมพูชาหรือเปล่า เพราะลำพังตอนนี้เนี่ยหนี้ที่กัมพูชามีกับจีนกับเวียดนามกับเกาหลีหรือกับไทยเนี่ยก็ยังปลดหนี้ไม่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าหากซาอุดันให้เงินกู้กับกัมพูชาอีก ก็คงจะต้องรออีกประมาณสัก100กว่าปีนู่นแหละกว่าจะได้เงินคืนนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับในคลิปนี้ แล้วทุกๆคนล่ะคะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้แอดแล้วกันนะจ๊ะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของแอดแล้วได้เวลา say goodbye ขออนุญาตลาเลยแล้วกัน สวัสดีค่ะ